สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาไปดูนะคะ วิธีการสร้างชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานประกอบทั้งหมด 5 ชิ้น แต่เราสร้างชิ้นงานที่แตกต่างมาแค่ 3 ชิ้น แล้วก็ใช้เครื่องมือใน Solidworks นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละชิ้นจะต้องสร้างรูปร่างสเก็ตแบบไหนนะคะ เริ่มที่ part แรกนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ให้นักศึกษานะคะทำการร่างเส้นล่างเหมือนบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อร่างเส้นล่างเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้นักศึกษานะคะทำการเพิ่มเนื้องานค่ะ เพิ่มเนื้องานนะคะ เลือก Edit Feature นะคะ แล้วก็มาเพิ่มเนื้องานที่ 10 มิลลิเมตร ติ๊กถูกค่ะ ชิ้นงานตัวต่อมานะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนชิ้นงานสีเขียวเนี่ย เราจะใช้สีเขียวอันเดียวแต่ว่าทำ2แบบนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ร่างเส้นล่างแบบนี้เลยนะคะ ให้ร่างขนาดนะคะ 150 ค่ะ ตรงนี้ 60 นะคะ ระยะตรงนี้เป็นกึ่งกลางนะคะ ก็คือมีทำร่องเอาไว้ตรงนี้เนี่ย อยู่ที่ 15 15 นะคะ หรือใครบอกว่าจะไม่เอากึ่งกลางก็ได้นะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ แต่ทีนี้เวลาที่เราทำงานประกอบเนี่ย เราต้องคำนึงถึงตอนที่ชิ้นงานมันมาเสียบต่อกันด้วยนะคะ ว่าจะต้องสามารถทำได้นะคะ ชิ้นต่อมานะคะก็คือชิ้นที่ 3 นะคะ เดี๋ยวให้นักศึกษาเนี่ยใช้รูปชิ้นงานอันนี้เลยนะคะ แต่ทริคมีนิดนึงค่ะ ให้นักศึกษาไปที่ Customize นะคะ เสร็จแล้วมาเลือก Command แล้วก็เลือก Feature ค่ะ แล้วเลือกนะคะคำสั่งที่ชื่อว่า Move Copy Body คลิกเมาส์นะคะ ค้างเอาไว้แล้วลากขึ้นไปวางข้างบนค่ะ Move Copy Body ที่เราจะใช้กันบ่อยๆ ก็จะมี Insert Part นะคะ ก็ลากขึ้นไปไว้ข้างบน แล้วก็มี Combine Combine จะใช้ในการที่ผสมงาน 2 อันเนี่ยให้มันเชื่อมต่อกันนะคะสำหรับ Part แล้วก็ Insert Part เนี่ยใช้ในลักษณะงานที่ด้านขวาด้านซ้ายเหมือนกัน อย่างเช่น ประแจปากตายพวกนี้นะคะ เราก็ใช้เป็น Insert Part พวกนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขั้นตอนต่อมานะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเรา delete ตัวนี้ไปก่อน ชิ้นงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราคลิกเลือกให้ชิ้นงานเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ค่ะ ไปที่ Move Copy Body ค่ะ จากนั้นปรับมุมมองเป็น Isometric ค่ะ เลือกชิ้นงานค่ะ แล้วเราสามารถที่จะปรับองศาชิ้นงานได้เลยนะคะ อันนี้จะปรับเป็น 180 องศา มาคลิกด้านข้างแล้วพิมพ์ 180 ค่ะ ติ๊กถูกค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการเซฟเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ ขออนุญาตไม่เซฟนะคะของเรา ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำชิ้นงานสีเหลือง ชิ้นงานสีเหลืองมีพิเศษสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอยากให้นักศึกษาลองดูก่อนนะคะ สังเกตของเรานะคะ เราจะทำการเปิดสเก็ตเป็นรูปสี่เหลี่ยม ขนาดชิ้นงานนะคะ อยู่ที่ 140 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็ 80 ค่ะ ทำไมเราถึงไม่เซาะร่องไปเลย บางคนอาจจะบอกว่าเซาะร่องไปเลยได้ไหม เวลาเซาะร่องไปเลยนะคะ ตอนที่เราเอาไปใส่เข้ากับชิ้นงานตอนประกอบอะค่ะ มันจะประกอบกันแล้วไม่สนิทกันนะคะ ก็ให้เราทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วออกจากสเก็ตไปเพิ่มเนื้องานค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็มาทำริมตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ สเก็ตรูปร่างแบบนี้ค่ะ เราเริ่มจากการทำเส้นกึ่งกลางมาก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ลากระยะ 17.5 แล้วก็ลากเส้นเฉียงๆมาในลักษณะนี้แล้วใส่องศาค่ะ 80 ค่ะ เสร็จแล้วใช้ mirror ค่ะ ทำทั้งสองฝั่งนะคะ มาทำได้เรียบร้อยแล้วก็ให้เซฟนะคะ จากนั้นเราจะมาดูวิธีการประกอบงานค่ะ ในที่นี้เราขอไม่เซฟนะคะ เพราะว่าเราเซฟไปแล้วนะคะ เราจะประกอบงานเป็นแบบรูปร่างแบบนี้ได้นะคะ เราก็ให้นักศึกษานะคะ ย้อนกลับไปดูในส่วนของงานก่อนหน้านี้ได้นะคะ วิธีการใช้ Assembly นะคะ เริ่มจาก New Assembly แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เขาจะให้เราเลือกชิ้นงานที่มีอยู่ในสต็อกของเรานะคะ เราจะเลือกชิ้น part ที่ 4.1 มาก่อนนะคะ Open ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำการเลือกวัตถุนะคะ เราจะลองดูแต่ละ layer ว่าตอนที่วางวัตถุเนี่ยจะต้องไม่ซ้อนทับกัน จะต้องวางง่ายนะคะ เราจะเลือกชิ้นงานที่เป็น 4.2.2 มาก่อนนะคะ บางคนอาจจะสลับตำแหน่งก็ได้นะคะ แต่เวลาที่จัดเรียงชิ้นงานมันจะยากสักนิดนึงนะคะ ก็ติ๊กจุดที่ต้องการให้ match กันนะคะ พยายามสังเกตนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นนะคะก็ไป insert component ชิ้นต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เราเลือกจุด match ค่ะ เลือกได้แล้วติ๊กถูกค่ะ ออกจาก match ค่ะ ไป insert component อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เลือกชิ้นงานชิ้นสุดท้ายมาค่ะ กำหนดจุด match กันค่ะ ติ๊กถูกค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ insert component มาอีกรอบนึงค่ะ เอาชิ้น 4.1 มาซ้ำได้ค่ะ เพราะว่าหน้าตาเหมือนกันเลย ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ให้นักศึกษาเลือกจุด match เลยค่ะ เราเลือกจุด match จุดนี้ ประกอบเข้ากันพอดีเลย เสร็จแล้วนะคะ ได้ชิ้นงานประกอบแบบง่ายๆแล้วนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ใครที่ดูตามไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ